ธนาคารออมสินนะครับเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดอกเบี้ยสูงนะครับมีให้เลือกทั้งแบบ 5 เดือนแล้วก็ 7 เดือนนะครับสำหรับฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนนะฮะอันนี้รับอัตราดอกเบี้ยที่ 1.04% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.22% ต่อปีนะครับส่วนเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.12% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.31% ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลได้ทั้งหมดนะครับโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับฝากได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะฮะจนถึง 30 กันยายน 2568 หรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะที่ www.gsb.or.th หรือที่ JSB Contact Center 1115 นะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนทางกสทช.ครับเขามีมติให้ทางสำนักงานกสทช.นำแนวทางในการกำกับดูแลและก็ส่งเสริมการประกอบกิจการโทรทัศน์ที่ทางสำนักงานเสนอมาไปรับฟังความคิดเห็นจากอุตสาหกรรมและผู้มีส่วนได้เสียนะครับแล้วก็สรุปผลภายในสิ้นปีนี้เพื่อเป็นพื้นฐานนะครับให้ทางสำนักงานกสทช.เนี่ยนำไปจัดทำร่างแผนที่นำทางหรือว่ารถแมพกิจการโทรทัศน์แล้วก็การแพร่ภาพและเสียงของประเทศนะครับโดยประเด็นที่จะนำไปรับฟังความคิดเห็นนะรวมถึงประเด็นต่างๆเช่นการบริหารทรัพยากรคลื่นความถี่นะฮะโครงข่ายการอนุญาตนะฮะเช่นการประกอบใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่จะต้องใช้การประมูลเช่นเดิมหรือว่าให้ผู้ประกอบการกิจการโครงข่ายเนี่ยมีหน้าที่ในการขอรับใบอนุญาตหรือพิจารณาใช้แนวทางอื่นนะนอกเหนือจากการประมูลหรือเป็นการประมูลแบบมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะจำนวนช่องรายการควรจะเป็นเท่าไหร่นะแล้วก็การกำหนด ระดับความคมชัดนะจะ SD จะ HD ยังไงนะฮะรวมไปถึงการใช้งานคลื่นความถี่สำหรับกิจการทีวีดาวเทียมแล้วก็การสร้างกรอบการกำกับดูแลที่ยืดหยุ่นนะครับการทบทวนการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบต่างๆให้มีความทันสมัยการลดต้นทุนนะฮะ ที่เกิดจากการกำกับดูแลนะฮะหรือว่ากฎ must carry เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการไปทำความคิดเห็นนะครับส่วนคำถามวันนี้ก็ง่ายๆครับเรามอบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่พับได้จากธนาคารออมสิน1รางวัลนะครับธนาคารออมสินครับเขานำเสนอสินเชื่อ GSB Grand Home Plus นะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละเท่าไหร่ต่อปีสำหรับ3เดือนแรกนะครับไปตอบคำถามใน Facebook Live นะครับเรื่องของซีเกมเห็นบอกว่าปีนี้ 2025 ที่บ้านเราจะเป็นเจ้าภาพช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาคมเนี่ยนะฮะ บอกว่าการจัดทำซีเกมครั้งนี้จะเป็นแบบโอ้โหเรียกว่าไม่มีคาร์บอนเลยนะหรือว่าไอ้เรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยนะจะแบบเอาแบบเทียบเท่าต้นแบบจากปารีสโอลิมปิกนะหรือว่าที่เอเชียนเกมที่ประเทศจีนที่ผ่านมานะฮะเดี๋ยวคุยกับคุณจักรี พิศาลพฤกษ์นะฮะเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสนะบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับสวัสดีครับคุณจักรีครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับ
เรามาเริ่มกันที่ซีเกมเลยปีนี้เป็นยังไงที่เราบอกว่าจะตั้งเป้าความเป็นกลางทางคาร์บอนอะไรเนี่ยของการแข่งขันซีเกมบ้านเราเนี่ยครับ
ครับก็ปีนี้ครับการจัดการแข่งขันซีเกมนะครับก็ ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ตั้งเป้านะครับว่าในปีนี้เนี่ยจะ มีความเป็นกลางทางคาร์บอนก็คือ
อืม
ดำเนินการด้วยหลายส่วนนะครับก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเราดูสเกลของแบบงานมหกรรมกีฬาระดับโลกที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นต้นแบบจากประเทศจีนก่อนหน้านี้เนี่ยในปี 2022 ที่หางโจวเกมเนี่ยเขา มีการใช้พลังงานไฟฟ้า 100% เลยในทุก venue การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรหรือว่าสนามกีฬาอะไร
อืม
100%
ครับ
นะครับแล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ระดับโลกก็คือตรงที่โอลิมปิกปารีสที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสตรงนี้เนี่ยเขาก็ มีการลดการปล่อยคาร์บอนลง 50% แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะชดเชยด้วยคาร์บอนเครดิต
อืม อืม
ทีเนี้ยพอมาประเทศไทยเองเราก็คือจะใช้เป็นความเป็นกลางทางคาร์บอนเหมือนกันก็คือว่า สถานที่ที่เราจัดการแข่งขันเนี่ยอาจจะใช้สถานที่ที่มีอยู่เดิมนะครับแล้วมาปรับปรุงให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ยก็จะนำเข้ามาส่วน ในส่วนที่เหลือเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีส่วนที่เหลือประเทศไทยเองก็บอกว่าจะเอาคาร์บอนมาชดเชยจนกลายเป็นว่าเป็นกลางทางคาร์บอนครับ
อืม ก็คือผมสรุปภาพง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมว่าก็คือคล้ายๆกับว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมทางปกติเนี่ยเราจะได้ยินว่าโอ้ยคนนะไปกินข้าวจานนั้นจานนี้ผลิตคาร์บอนเท่าไหร่นะขับรถไปที่ทำงานผลิตคาร์บอน CO2 2เท่าไหร่เนี่ยนะถูกไหมฮะหรือว่าเปิดแอร์มันจะทำให้มีคาร์บอนไดออกไซด์อะไรเท่าไหร่เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคือการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เราจะทำให้เป็นศูนย์ด้วยวิธีการก็คือว่าจะลดการปล่อยก๊าซไอ้ CO2 ยังไงก็ตามทีอาจจะมาใช้ไฟฟ้าที่มาจากพลังงานหมุนเวียนอันนั้นก็ได้หรือถ้ามันไม่พอจริงๆก็ไปซื้อคาร์บอนเครดิตที่ปล่อยจากต้นไม้เนี่ยเอากลับมาชดเชยถูกไหม
ถูกครับ
ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่เลยครับมันก็เป็นการจัดการที่แบบว่าเหมือนประหยัด
เออ
ไฟฟ้าก็ใช้แบบว่าเครื่องแอร์ที่ประหยัดมากขึ้นหรือว่า
อืม
ไปใช้ไฟจากแบบพลังงานสะอาด พลาสติกที่ใช้ ในงานอย่างเช่น สมมติว่าให้อาหารพนักงานกลับบ้านหรือว่านักกีฬากลับบ้านเนี่ยก็อาจจะห่อด้วยใบตองหรือเปล่าหรือว่าใช้ช้อนส้อมที่เป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
รถส่งระหว่างสนามแข่งขันกับบ้านพักนักกีฬาอาจจะใช้รถที่เป็นใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ได้ใช้รถน้ำมันอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืมแต่ว่าปีนี้ผมเข้าใจว่าซีเกมบ้านเรานี่ไม่ได้จัดที่กรุงเทพที่เดียวถูกไหมฮะมี
ใช่จัดหลายที่เลยครับมีกรุงเทพชลบุรีแล้วก็สงขลาครับ
อันนี้ก็คือเป็นสนามหลักๆ3ที่กรุงเทพชลบุรีแล้วก็สงขลาในแต่ละที่เขาก็จะต้องมีการจัดไอ้เรื่องของไอ้คาร์บอนเครดิตไอ้เรื่องของการปล่อย CO2 อย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ คือผมกลัวเหมือนที่ไหนอะมันมีอยู่ปีหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าที่ปารีสหรือที่ไหนอะ ห้องพักนักกีฬาไม่มีแอร์อะ
ใช่ที่ปารีสนี่แหละครับ
ที่ปารีสใช่ไหม
มันห้องพักนักกีฬาไม่มีแอร์แล้วก็เตียงเขาใช้เตียงกระดาษด้วยครับ
เออเตียงกระดาษด้วยใช่ใช่ใช่ ไอ้อย่างนี้ใช่ไหมที่ต้องทำใช่ไหม
อันเนี้ยก็คืออาจจะไม่ถึงขั้นนี้ก็ได้คือพอปารีสเนี่ยเขาเป็นแบบมหกรรมที่มันสเกลที่ใหญ่มากๆเนี่ยเขาก็เลยพยายามจะลดให้ได้มากที่สุดแหละเพราะว่าจริงๆแล้ว carbon footprint ที่มาจากการ carbon footprint ที่เกิดขึ้นในสเกลใหญ่ๆของกีฬาขนาดนี้นะครับมาจากพวกของนักเดินนักกีฬาที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วยิ่งเดินทางมาไกลมากเท่าไหร่หรือว่ามีจำนวนเยอะเท่าไหร่เนี่ยตัวปริมาณคาร์บอนที่ปล่อยเนี่ยก็ยิ่งเยอะมากมากขึ้นเท่านั้นเพราะงั้นปารีสเขาเลยแบบใช้วิธีที่ค่อนข้าง extreme แล้วเขาเป็นครั้งแรกๆด้วยมั้งครับที่จัดการแข่งขันแบบ carbon neutrality แบบเต็มที่เลย
อืม
แล้วทีนี้มันก็เลยอาจจะส่งผลนะเนาะเราเห็นในข่าวว่านักกีฬาบางคนเขาก็ มีการบ่นแหละเรื่องของเตียงมันไม่นุ่มหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าเรื่องของอากาศนี่น่าจะเป็นสไตล์ของชาวฝรั่งเศสอยู่แล้วที่เขาไม่ค่อยเปิดแอร์กัน
อืมอืมอืม อืมอันนี้ที่เรามีการประมาณการไหมครับว่าสำหรับคนที่หรือว่านักกีฬารวมไปถึงเจ้าหน้าที่อ่ะที่จะเดินทางมาแข่งขันปีเนี้ยสำหรับ ซีเกมบ้านเราเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่
คือจากตัวเลขล่าสุดที่มีการรายงานอย่างเป็นทางการนะครับ ปี 2025 ในที่จัดที่ไทย 3 ที่เนี่ยก็จะมีประมาณ 12,500 คน มันก็จะเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วที่จัดกัมพูชาเนี่ยประมาณเท่าหนึ่ง
อืม
ครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณ 6,200 คน
ครับ
เพราะงั้นครั้งนี้เนี่ยก็เลยมีประเด็นเรื่องของอย่างที่บอกว่านักกีฬาจำนวนเยอะเนี่ยมันก็จะมีสตาฟโค้ชที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นแล้วสเกลการจัดงานที่ใหญ่ผู้ชมก็จะยิ่งเยอะ
อืม
เพราะงั้นตัวคาร์บอนที่ปล่อยเนี่ยแน่นอนว่ามากนะครับแล้วก็เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าก๊าซเรือนกระจกยิ่งปล่อยมันก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อแบบปัญหาโลกร้อนทุกวันนี้ครับ
อืมอันนี้เราพอจะมีข้อมูลเบื้องต้นไหมฮะว่าวิธีการของบ้านเรา ที่เขาจะทำเนี่ยนะคุณจักรีว่าบ้านเราเขาจะใช้วิธีไหนบ้างจะใช้รถเวลาพาไปส่งนักกีฬาเจ้าหน้าที่จะเป็นแบบ EV 100%อะไรอย่างนี้หรือยังไงไหมฮะ
ครับครับก็ไอของไทยนี่น่าจะมี3ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกเลยคือโครงสร้างพื้นฐานคือด้วยความที่ว่าพอมันเป็นงานจัดงานแข่งขันเนี่ย เรื่องของสนามกีฬาหรือว่าที่พักนักกีฬาเนี่ยมันเป็นอะไรที่สิ่งก่อสร้างที่ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์เนี่ย มันใช้เยอะอยู่แล้ว
อืม
ซีเมนต์เอยคอนกรีตเอยนะครับแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราต้องสร้างใหม่เนี่ยแน่นอนหนึ่งคืองบประมาณที่มันเยอะเพราะงั้นเราก็ไปใช้สถานที่เดิมที่มีอยู่อย่างไทยเนี่ยเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่เราเคยจัดเมื่อครั้งเอเชียนเกมปี
อืม อืม
1988 นะครับแล้วก็ของมหาวิทยาลัยกีฬาโลกนะครับปี 2007นะครับอันนี้เราก็มีโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็การกระจายไปยัง3จังหวัดเนี่ยก็คือกรุงเทพชลบุรีแล้วก็สงขลาเนี่ยมันช่วยทำให้สนามกีฬาบางที่ที่เรามีจุดเด่น
อืม
อย่างสนามกีฬาทางน้ำเราก็อาจจะไม่ได้จัดที่กรุงเทพได้เราก็ไม่ต้องสร้างใหม่เราก็ไปแข่งที่ชลบุรีหรือสงขลาแทน
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นทำให้ประหยัดตัวคาร์บอนฟุตปรินท์ส่วนนี้ไปส่วนแรกแล้วนะครับ
อืม
อันส่วนที่สองก็คือว่าในเรื่องของ operation ในการจัดการในระหว่างการแข่งขันเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการรับส่ง เพราะงั้นเนี่ยในการรับส่งนักกีฬาเนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้เป็นรถไฟฟ้าแทน
ครับ
เพราะงั้นก็จะประหยัดตัวการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับแล้วก็มีการจัดจุดเติมน้ำก็คืออาจจะน้ำเปล่าขวดที่ให้นักกีฬาหรือว่าทีมงานเนี่ยอาจจะไม่ให้เป็นขวดพลาสติกขวดใหม่ละ
อา เออ
ก็จะอาจจะไม่แน่ใจว่าจะมีให้ขวดแรกหรือเปล่าเป็นขวดแบบพกพาแล้วก็ให้จัดจุดเติมน้ำให้มันมีครอบคลุม
ใช้ขวดเดิม ครับ
นะเพื่อลดการใช้ขวดพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยจะเป็น
อืมๆ
ส่วนที่ค่อนข้างใหญ่เลยก็คือตัวของการเดินทางมา
ครับ
เราควบคุมตัวนี้ได้ยากครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าพอหลังจบงานแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการประเมินนะครับว่ามีนักกีฬาจากประเทศไหนเท่าไหร่แล้วก็มีผู้ชมเนี่ยเดินทางมาจากประเทศไหนระยะทางจำนวนเท่าไหร่ระยะทางไกลไหมแล้วก็นำไปคำนวณคล้ายๆกับกรณีของโอลิมปิกปารีส
ครับ ครับ
แล้วก็ชดเชยด้วยคาร์บอนเครดิต
ครับผมครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาช่วยอัปเดตให้ฟังนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจักรีพิศาลพฤกษ์นะครับเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันนะมีข่าวเพิ่มเติมครับคุณเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขนะผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยแล้วก็คุณจิรุตวิสารจิตนะครับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับเขามีการร่วมลงนาม MOU ว่าด้วยการประสานความร่วมมือการบูรณาการแลกเปลี่ยนและก็เชื่อมโยงข้อมูลด้านการขนถ่ายสินค้านะฮะระหว่าง2หน่วยงานนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานแล้วก็อำนวยความสะดวกในการให้บริการลูกค้าและประชาชนนะครับทั้งนี้สำหรับบันทึกข้อตกลงครั้งนี้นะครับจะมีการกำหนดแนวทางการเชื่อมโยงข้อมูลที่สำคัญร่วมกันทั้งข้อมูลทะเบียนยานพาหนะนะฮะใบอนุญาตผู้ขับขี่ข้อมูลการเดินทางจาก GPS นะครับตลอดจนข้อมูลด้านการขนส่งสินค้าเช่นปริมาณการบรรทุกประเภทสินค้าจำนวนรถบรรทุกที่เข้าใช้บริการท่าเรือนะฮะทั้งหมดก็เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการตรวจสอบในการควบคุมแล้วก็บริหารจัดการการขนส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็จะนำไปวิเคราะห์เพื่อกำหนดมาตรการด้านการขนส่งที่รัดกุมและทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้ครับทั้งสองหน่วยงานก็ยังร่วมมือกันในการส่งเสริมบุคลากรในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ในด้านต่างๆเพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายให้สอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลนะฮะตามพรบการบริหารงานแล้วก็การให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัลนะครับพศ 2562 แล้วก็พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะพศ 2562 เช่นเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสารนะเพิ่มเติมนะครับส่วนของเรานะเดี๋ยววันจันทร์กลับมาเจอกันใหม่นะครับเสาร์อาทิตย์ พักผ่อนกันให้เต็มที่ครับแล้วก็ชาร์จแบตกันให้เต็มที่หลังจากนั้นกลับมาเริ่มต้นทำงานใหม่ในสัปดาห์หน้าผมณัฐพงศ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ